สวัสดีครับ ร้านสบายทีสวิตนะครับ ผมช่างเอกครับ วันนี้ก็มาเช็คเครื่องคุณลูกค้านะครับ ผมเป็น MacBook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ก็มาในอาการคือไม่เจอ SSD นะครับผมหลังจากตรวจเช็คเบื้องต้น พบว่า SSD ของคุณลูกค้ามีปัญหานะครับ ก็ไม่เจอเลยทำการเปลี่ยน SSD ใหม่นะครับผมแล้วก็ติดตั้ง โอ เอส แล้วก็โปรแกรมพร้อมใช้งานนะครับ ผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง SSD เสีย ก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผม ก็ฝากเพจ Smile ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพล เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์พ่อท่าพระ เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแคนะครับผม แล้วก็มีสาขารัตนาธิเบศร์ ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผม แล้วก็สาขา เมกะบางนา สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับ แล้วก็มีสาขาจันทบุรี ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการตรวจเช็ค สภาพได้ทุกสาขานะครับผมก็ตรวจเช็คไม่มีค่าบริการนะครับผมก็ตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ ก็อันนี้ก็จบงานนะครับผมติดตั้ง โอ เอส เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยครับ ก็ฝากเพจสบายทีเซอร์วิสไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่าง X ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ